ไหม
วิดพื้นกับพ่อได้ไหมลูก
ถอดเสื้อทำไมอะ
ถอดเสื้อเขาได้รู้ว่าเราฟิตไงลูก
เพราะว่า พ่อพ่อหุ่นดีไงครับถ้าพ่อหุ่นดีก็ต้องถอด
ใส่ ใส่สูท ใส่สูทแล้วมันวิดพื้นไม่สะดวกลูก
เนาะ ถอดโชว์ เออ
ไอ้สูตรแบบอย่างเงี้ยถอดออกเงี้ย
อะไรนะ
จะอายคนไหม
<laughs> ไม่อายแน่นอนสมมุติน้องน้องพีถอดนะทุกคนกรี๊ดเลย ลองดูไหม
ลองดูไหมลูก
เอาเดี๋ยวพ่อพ่อถอดก่อนพ่อถอดก่อนนะ
ลองดูไหม อ่ะพ่อก่อนดีกว่า ดูซิว่าเสียงเอ้ย โอ้โห พ่อพ่อมัน
เอาบ้าง
เอาถอดบ้างถอดบ้าง พี่ทีพี่ทีพี่ทีครับ เออโอ้ยเอาแล้วพ่อพ่อกับน้องพีถอดแล้วนี่ เท่เหลือเกิน มาแล้วมาแล้วเออเอา เอานี่
ยุขึ้นมากเลย
นี่เห็นไหมอ๋อนี่วิธีออกกำลังกายของพ่อพ่อนะฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่ วิดพื้นกันวิดพื้นกัน น้องพีครับวิดพื้นกัน พ่อพ่อ พ่อพ่อวิดแล้วนะ รู้แล้ว
งอน
พี่ทีปีนหลังพ่อพ่อเลยอ่าพ่อพ่อวิดเลย โหเหลือเหลือบอกเลยว่าเหลือเหลือปีนเลยปีนเลย ปีนเลยปีนเลยเออ มาครับนี่เบาเบาสบาย พี่ทีพี่ทีขึ้นเลยพี่ทีขึ้นเลย พี่ทีขึ้นเลยทุกคน ด้วยกันสองคนลูกด้วยกันสองคนอุ้ยทีเล็กทีเล็ก หนึ่งสองสามเออเก่งโอ้โหพ่อพ่อชิลมาก โอ้โหทำไมไปนอนบนพื้นขนาดนี้นะ